สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโศภิตา หมวดดิษฐ์ เลขที่ ยี่สิบหก ชั้นม สองทับห้า ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าค่ะ ผลงานนาฏยศัพท์และภาษาท่า นาฏยศัพท์หมายถึงศัพท์เฉพาะที่ใช้เป็นที่รู้กันในวงการนาฏศิลป์ หนึ่ง ล่อแก้วเป็นการปฏิบัติคล้ายการจีบแต่ใช้นิ้วกลางโดยการงอนิ้วกลางเข้ามาจรดกับข้อแรกของนิ้วหัวแม่มือให้มีลักษณะเป็นวงกลมแล้วกรีดนิ้วทั้งสามให้ตึง อาจจะหักข้อมือเข้าหาลำแขนหรือหักข้อมือออก การจีบล่อแก้วจะจีบมือเดียวหรือสองมือก็ได้ สอง ม้วนจีบ การม้วนจีบเป็นกิริยาของมือจีบหงายแล้วม้วนออกเป็นมือตั้งวง สาม โบกจีบ การโบกจีบจะเป็นกริยาที่ปฏิบัติต่อจากการจีบหงายระดับหัวเข็มขัดแล้วเคลื่อนมือจีบออกในลักษณะจีบคว่ำค่อยๆปล่อยมือออกไปตั้งวงบน สี่ สอดจีบ การสอดจีบจะต้องเริ่มจากการจีบหงายแล้วค่อยๆเคลื่อนมือจีบให้สูงขึ้น เมื่อถึงที่หมายจึงปล่อยจีบออกไปตั้งวง เช่นในท่าสอดสร้อยมารา ห้า ส่ายแขน การส่ายแขนเป็นกิริยาของการส่ายหรือวาดแขนขึ้นลง โดยลำแขนตั้งมือตึงตลอดเวลา ปฏิบัติได้ทั้งส่ายแขนข้างเดียวและพร้อมกันทั้งสองข้าง การส่ายแขนเดียวท่าที่หนึ่ง ตั้งมือแขนตึงระดับไหล่ ท่าที่สอง วาดแขนลงมาข้างลำตัวแล้วพลิกมือคว่ำหงายท้องแขนขึ้นระดับไหล่ การส่ายแขน การส่ายสองแขน ท่าที่หนึ่ง ตั้งมือทั้งสองแขนตึงระดับไหล่มือหนึ่งหงาย อีกมือหนึ่งคว่ำ ท่าที่สอง วาดแขนข้างหนึ่งลงมาข้างลำตัวแล้วพลิกมือคว่ำหงายสลับกัน หก จรดเท้า การจรดเท้าจะจรดด้วยเท้าใดก็ได้ ถ้าจะจรดเท้าใดให้อีกเท้าหนึ่งยืนรับน้ำหนักแล้วยกเท้าข้างที่จรด โดยวางส้นเท้าลงที่พื้นใกล้กับเท้าที่ยืนแล้วดึงเท้าเข้าหาตัวเองใช้จมูกเท้าแตะพื้นพร้อมกับยกส้นเท้าขึ้นเล็กน้อย เจ็ด ถัดเท้า การถัดเท้าเป็นกิริยาของการใช้จมูกเท้าถัดพื้น เช่น ถัดเท้าขวาปฏิบัติได้ดังนี้ จังหวะที่หนึ่ง ยืนให้น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าซ้าย เท้าขวายืนด้วยจมูกเท้า จังหวะที่สอง เท้าขวาใช้จมูกเท้าใส่พื้นแล้วยกปลายเท้าขึ้นให้สันเท้าจรดพื้นและยกเท้าขึ้นจากพื้น จังหวะที่สาม ก้าวเท้าขวาลงน้ำหนักอยู่ที่เท้าขวา ภาษาท่าหมายถึงการแสดงท่าทางเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด แปด ท่าไหว้เป็นการพนมมือไหว้โดยประกบฝ่ามือ ให้นิ้วเรียงชิดติดกันปลายนิ้วบานออกเล็กน้อย ยกมือขึ้นไหว้ระดับอกโดยให้นิ้วหัวแม่มือติดกัน ส่วนนิ้วทั้งสี่เปิดออกปลายนิ้วตึง เก้า ท่าโศกเศร้า ไหว้มือประสานกันบริเวณหน้าท้อง ก้มหน้าเล็กน้อย สะดุ้งตัว เดินเซ สิบ ท่าเดิน การก้าวเท้าไปข้างหน้า มือที่อยู่ตรงข้ามจะตั้งวงด้านหน้าซึ่งเหมือนกับการเดินตามธรรมชาติของคน การปฏิบัติ ถ้าจะก้าวซ้ายให้มือซ้ายจีบคว่ำบริเวณชายพก มือขวาจีบข้างลำตัว งอแขนเล็กน้อย เอียงซ้ายผสมเท้าซ้ายแล้วเดินมือโดยให้มือซ้ายตั้งวงล่างข้างลำตัว งอแขนเล็กน้อย มือขวาตั้งวงล่างระดับชายพก ก้าวซ้าย เอียงขวา ถ้าจะก้าวขวาก็ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกันแต่ตรงกันข้าม สิบเอ็ด ท่าชี้นิ้วจะชี้ด้วยมือขวาหรือมือซ้ายก็ได้ ส่วนอีกมือหนึ่งอาจจะจีบหลังหรือเท้าสะเอว มือที่ชี้มีหลายระดับและแต่ละระดับมีความหมายที่ต่างกัน ถ้าทั่วไปหรือพวกเราปฏิบัติท่าชี้มือคว่ำลงด้านหน้าระดับเอว แล้วตะแคงมือชี้ออกไปด้านข้างหมายถึงพวกท่านมากมายทั่วๆไป เป็นต้น สิบสอง ท่ากล้าหาญหรือสู้ มือข้างหน้าตั้งวงบน อีกข้างหนึ่งตั้งวงล่างหรือแตะฝ่ามือที่หน้าขา ก้าวเท้าข้างเดียวกับมือล่างน้ำหนักอยู่เท้าหน้า เอียงศีรษะข้างเดียวกับมือตั้งวงบน สิบสาม ท่ายิ่งใหญ่ หงายมือท่าพรมสีหน้า เท้าก้าวหรือยืน
ขอบคุณค่ะ